ก็อย่าลืมนะครับติดตามช่อง Tikklinsee Official อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกำลังดาวของเจ้าชะตาคืออาทิตย์ เอานี่ มาแตะใส่เบอร์12นี่เห็นไหม ทุกเลขมีความหมายหมด ไม่ใช่ว่าเลขอันนี้ไม่ดีเลขนั้นไม่ดีมีความหมายหมดแต่ชื่อเปลี่ยนได้นามกุลเปลี่ยนได้ เบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนได้ เบอร์รถยนต์เปลี่ยนได้ เบอร์บ้านเปลี่ยนได้เอาละงงเลยเบอร์บ้านเปลี่ยนได้ไง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tikklinsee Official เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Tikklinsee Official เนี่ย รวมแล้วมันเป็นเลขที่ดี กับรายการอาจารย์ติ๊กครับ <laughs> เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม เมื่อครั้งที่แล้วเราคุยถึงเรื่องสี ที่คู่มิตรคู่ศัตรูคู่ธาตุ แต่ต่อไปนี้ เราจะมาคุยเรื่องกำลังดาวกำลังดาวของเลขแต่ละเลขบางเดือนก็มี31วันบางเดือนก็มี30วันบางเดือนก็มี28วันนะครับ แต่ก็เรามารู้ว่าไอ้เลขเหล่านี้มันมีอิทธิพลสำคัญกับเราอย่างไร นะครับหลายคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่ามาดูช่อง Tikklinsee เนี่ยก็เรียนรู้ไปด้วยทำความเข้าใจไปด้วยเราจะได้เข้าใจว่าตัวเจ้าตามีรหัสติดตัวคืออะไร เรามาดูครับ1เอาวันนี้เอาถึง15เดี๋ยวอีก EP หนึ่งเอาถึง31เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน คนเราก็มันเลือกเกิดไม่ได้ครับท่านผู้ชม ก็เวลาเลือกเกิดนี่ สมมุติว่าเกิดวันที่5เราจะไปเปลี่ยนไปวันที่7เราจะเปลี่ยนไปวันที่14 13ไม่ได้ แต่ชื่อเปลี่ยนได้นามกุลเปลี่ยนได้ เบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนได้ เบอร์รถยนต์เปลี่ยนได้ เบอร์บ้านเปลี่ยนได้เอาละงงเลยเบอร์บ้านเปลี่ยนได้ไงเดี๋ยวดู EP ต่อไปแล้วกันว่าเปลี่ยนแล้วเป็นอย่างไร เพราะว่าบ้านเลขที่เนี่ยมันมีความสำคัญเราอ่านจาก เลขของบ้านเลขที่ กับทับของบ้านเลขที่แล้วมารวมกัน มันก็เหมือนชื่อนะฮะชื่อเรารวมได้เท่านี้ไม่ดีถ้าเพิ่มไปอีกนิดนึง รวมได้ชื่อเป็น15หรือ24หรือ36หรือ54หรือ45ไอ้เลขเหล่านี้มันเป็นมีความสำคัญกับตัวเจ้าตาอย่างไร EP ต่อไปก็จะบอกไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูเลขรหัสที่สำคัญนะครับ อ่ะ มาดูเลขรหัส ตั้งแต่1ถึง15แล้วมาดูกำลังดาว คนเกิดวันที่1อาทิตย์ก็ไม่มีกำลังดาวอะไรเลข1นะครับ เลข1ไม่มีอะไรก็แซงค่าพระอาทิตย์ หมายเลข2เป็นดาวจันทร์ ก็ไม่มีกำลังดาว เลข3ก็ไม่มีกำลังดาวไม่มีเลย1 2 3ไม่มีอะไรเลย มาเลข4โอ้โหเริ่มแล้วไม่มีเหมือนกันนะครับไม่มีเหมือนกัน เลข5ครูบาอาจารย์สายยุติธรรมความถูกต้องพระเลข5ไม่มีกำลังดาวอะไร แต่พอมาถึงนี่ครับ ภาษาอังกฤษว่า six แปลว่า6 6กำลังดาวของเจ้าชะตาคือ อาทิตย์ เห็นไหม แต่ไม่ได้หมายว่า1 1 1กับ6เป็นคู่มิตรไม่ใช่นะฮะ กำลังดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงว่าตัวศุกร์เองเนี่ยถ้ากำลังดาวอาทิตย์เขาเรียกว่าโสรส โสรสความหมายไม่ง่ายๆบริการรับใช้ดูแล take care ดีมาก เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ส่วนมากเป็นคน service mind ดีมาก เพราะว่าจะทำอะไรก็ให้ความช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดี แต่ศุกร์นี่เขาคู่มิตรกับอังคาร แสดงว่าเขามีสองสัญญาณ ในคนคนนั้น โดยเฉพาะวันเกิดถ้าเกิดวันศุกร์คู่มิตรกับอังคาร อังคารก็มีแสดงว่าตัวเจ้าตามีสองรหัสอยู่ในตัวเจ้าตาเดียวด้วยกัน อันนี้กำลังดาว อาทิตย์ของเลข6พอจากเลข6มาเป็นเลข7ไม่มีกำลังดาว ต่อไปเป็นเลข8ราหู ราหูนี่ชอบทำของพราวอ่ะแบบมีเทคนิคพราวแพรวพราว แต่เลข8นี่ไม่ธรรมดา มีกำลังดาว อังคาร3อยู่นี่ แน่ เวลาอ่านเลข8ก็เราก็มีกำลังดาวคืออังคารเนี่ยแสดงว่าเป็นอ่านเป็น38ก็ได้38ก็หมายถึงว่าไอ้ตัวนี้คืออะไร คู่ธาตุลม อันนี้ service มาอันนี้คู่ธาตุลม ลมเนี่ยมันพัดไปไหนก็ไปชวนไปเที่ยวบันเทิงที่ไหนก็ไปลมอะความหมายของลมอะ ไม่ต้องเข้าใจอะไรยากความหมายของลม มันไปไหนมันก็พัดไปไหนใครมีรหัสเลขนี้ก็เรียกว่าบันเทิงมีเลข8เลข17เลข26ส่วนเลขนี้ มีเลข7เลข16เลข25ไอ้นี่กับไอ้นี่เขาเป็นเพื่อนกัน แต่อันนี้มันอิทธิฤทธิ์มากกว่า เป็นเพื่อนกันนี่เป็นเพื่อนกัน เลขต่อไป เลข9แหมเขาเขียนยาวนี่นะเลข9เป็นเกต เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนไกล เลข9เนี่ยเวลาเราจะ ให้พระมาเจิมที่บ้านเนี่ยเขาจะ เป็นเกต เลข9เหมือนกันเลข9ตัวนี้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนไกล ถามว่ามีกำลังดาวไหม ไม่มีกำลังดาว ตัวเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวเหล่านี้ก็ไปดูที่ EP 3 ได้นะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้น
Tikklinseeพูลวิลล่าแอทเชียงใหม่ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเวิลด์คลับแลนด์ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ที่พักเงียบสงบ เป็นส่วนตัว สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่เพียง 15 นาที ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 086 825 9999 พักผ่อนท่ามกลางห้วงบรรยากาศแห่งศิลปะที่ Tikklinseeพูลวิลล่า
แต่พอเรามาถึง 10 10 อาทิตย์อยู่กับ 0มฤตยู กำลังดาวอะไรฮะ <coughs> กำลังดาวเสาร์ เวลาเราอ่าน1กับ7เราก็บอกว่า เลข10กำลังดาวเสาร์เนี่ยแสดงว่ามีเซนส์ ใช้เซนส์ใช้ความรู้สึก ทดสอบบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าดินน้ำลมไฟดิน25น้ำ46ลม38ไฟ17 17นี่ คู่ธาตุไฟแสดงว่าเจ้าตามีเซนส์บางอย่าง17คู่ธาตุไฟ เรามาดูต่อไป เมื่อเลข10แล้วไปเลข11 11อาทิตย์อยู่คู่อาทิตย์ รวมกันเป็น2เป็นดาวจันทร์ อาทิตย์อยู่กับอาทิตย์ก็ร้อนร้อนแรง อาทิตย์ดวงเดียวก็ร้อนอยู่แล้วเจอ2ดวงเข้าไปร้อนคนเกิดที่วันที่11เนี่ยเป็นคนร้อนแรงแต่ว่ารวมกันได้2เป็นดาวจันทร์ ดาวจันทร์ก็ตัวเจ้าตาเป็นคนสะอาดสะอ้านเรียบร้อย เป็นดาวจันทร์ก็อ่อนไหวเซนซิทีฟถึงแม้จะแรง ไม่มีกำลังดาว มาดู12อาทิตย์กับจันทร์อยู่คู่กันนี่เขาเรียกว่าคิดการใหญ่ อาทิตย์อยู่กับจันทร์เนี่ยกำลังดาวอะไร กำลังดาวราหู เลข8อยู่นี่8กำลังดาวอะไรอังคาร คู่ธาตุลมอยู่นี่ แสดงว่าตัวเจ้าจาราคนคนนี้เนี่ย12นี่เป็นคนคิดการใหญ่ เวลาเห็นอะไรแบบว่าโอ้โหไอ้นี่ต่อไปทำแล้วมีอนาคต ล็อกไว้เลย เพราะว่าคนเกิด12เนี่ยรวมกันได้3รวมกันได้3แล้วมี8กำลังดาวอังคารเวลา3แตะอีกกับ3นี่นี่ไม่ยอม จูต้าไม่ค่อยไม่ยอมเอางี้เอาอย่างนี้เอาแบบนี้ ไม่ต้องอย่างนี้เอาอย่างนี้12กำลังดาวราหู เลข8กำลังดาวอังคาร เอานี่ มาแตะใส่เบอร์12นี่เห็นไหม เวลาอ่านคนเกิด12เราก็อ่านเขา สัญญาณเป็นอย่างนั้น ลำดับต่อไป13เราเคยคุยกันแล้วใช่ไหมฮะ คู่ศัตรูอันดับแรกเลย13 13เมื่ออยู่ในตัวตนเลขของ13เนี่ยเป็นนักขัดแย้ง รวมกันเป็น4เมื่อรวมกันเป็น4ก็หมายถึงว่าเจ้าชะตาคนนี้เป็นนักขัดแย้ง เป็นคนฉลาดเรื่องการขัดแย้ง หมายถึงต่อต้าน ถามต่อไปกำลังดาวมีไหมไม่มี เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเป็นคนนักขัดแย้ง นักขัดแย้งก็ลองไป ลองคุยกันหรือลองสัมผัสกับคนเลข13เลข13มันลิฟต์ชั้น13ในสมัยก่อนอาจจะมีสมัยปัจจุบันไม่มีแล้วเป็น 12A กับ14ทุกเลขมีความหมายหมด ไม่ใช่ว่าเลขอันนี้ไม่ดีเลขนั้นไม่ดีมีความหมายหมด อันนี้13ไปแล้ว ลำดับต่อไป14อาทิตย์อยู่กับพุธนี่ฉลาด รวมเป็น5ฉลาดรวมเป็น1 4ฉลาด1 5คู่มิตรใหญ่กำลังดาวจันทร์อินความรู้สึก อินความรู้สึกเวลา4อยู่คู่5เป็นกุนซือดี อันนี้ชอบวรรณกรรมพวกวรรณกรรมพวกอะไรที่แบบสุนทรียใสสุนทรียภาพ ไม่มีกำลังดาวเลย เขาส่งสัญญาณไม่ให้ฉลาดส่งสัญญาณไม่ขัดแย้ง นี่14ใครเกิด14ก็ดูไว้ว่าเป็นยังไง ต่อไป15เขาเรียกคู่มิตรใหญ่ อาทิตย์อยู่กับพระรหัส อาทิตย์สีแดงพระรหัสสีส้ม คู่มิตรใหญ่กำลังดาวจันทร์ เลข2ตั้งอยู่นี่ กำลังดาวจันทร์หมายถึงว่าคู่มิตรใหญ่1กับ5รวมกันเป็น6เกี่ยวข้องกับศิลปะ กำลังดาวจันทร์บอกถึงเจ้าชะตาเป็นคนไงเป็นคนอินความรู้สึก เช่นเวลาอ่านบทกลอน หรือชอบทำงานศิลปะอะไรที่เป็นงานแนวศิลปะเนี่ยอันนี้คนเกิด15ดีๆถ้าเป็นนักกฎหมายคนเกิด15เนี่ยเป็นนักกฎหมายที่คอมไม้อ่ะ คุยกันตกลงกันนะอย่าทะเลาะกันนะ เนี่ย15กำลังดาวจันทร์รวมเป็น6เป็นศิลปะเป็น6กำลังดาวอาทิตย์นี่ถือว่าคู่มิตรใหญ่กำลังดาวจันทร์ เป็น6กำลังดาวอาทิตย์โสรสบริการรับใช้ดูแล take care เพราะนั้นเรามาดูครับ1ถึง 15 มีเลข 6 กำลังดาวอาทิตย์เลข 8 กำลังดาวอังคารเลข 10 กำลังดาวเสาร์เลข 12 กำลังดาวราหูและก็เลข 15 กำลังดาวจันทร์นี่ก็จำไว้นะท่านเกิดวันอะไรก็ดูเอาเลือกเอาอยากจะเลือกเราเกิดวันไหนก็เลือกเอาแต่ว่ามันไม่สามารถจะเปลี่ยนได้ไม่เหมือนกับเบอร์โทรศัพท์ไม่เหมือนกับรถเหมือนบัตรประชาชนบัตรประชาชนก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้เพราะว่ามันเป็นเลขที่ล็อกอยู่อันนี้ก็มาดูเบื้องต้นนี่ อันนี้เข้าใจกันง่ายๆนี่มี6มี8มี10มี12 15จำไว้เลยจดไว้ได้เลย กำลังดาวนี่สำคัญ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไป จะเป็น 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 และ 31 ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมตอนต่อไปครับนะครับมีอะไรก็ถามไม่ได้นะฮะถามได้ไอ้นี่ข้างหลังข้างๆผมที่เป็นงานผมเองครับเป็นงานผมเองก็ทำมาเมื่อปี 57 ก็สวยดีใครสนใจก็ติดต่อมาได้เบอร์นี้นะฮะเบอร์นี้นะฮะ ติดต่อมาได้มีหลายชิ้นโอ้เยอะมากเลยนะครับก็นี่ซ้ายมือนี่เป็นงานศิลปะของผมเองนะครับเรียกว่าชื่อติ๊กติ๊ก by ติ๊กกินสีติ๊กติ๊กก็ชื่อลูกนะครับเป็นกระเป๋ายางใน10ล้อแล้วมาผลิตเป็นกระเป๋าสตางค์กระเป๋าถือซองแว่นตากุญแจรถ แล้วก็กระเป๋าอีกหลายอย่างเลยที่เราทำขึ้นนะฮะแต่เมื่อประมาณสัก2 ปีมาแล้วนะครับใครสนใจก็ติดต่อมา ได้เลยนะครับที่เบอร์นี้ นะครับถ้าใครสนใจจะดูลายเซ็นกับผมก็ได้นะครับที่เบอร์นี้อีกเหมือนกันนะครับ